อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระราชปัญญาสุธี รักษาการแทนเจ้าวาด เจ้าสำนักเรียนวัดสร้อยทองพระอารามหลวง
เราปิดอบรมไปแล้วนี่ทิ้งช่วงไป นานๆเนี่ย ก็สะมันก็จะไม่สมองก็จะช้าลงไม่ได้ว่องไวปราดเปรียวเหมือนที่เรา อบรมเสร็จใหม่ๆเดิมที่เราวางแผนว่าอบรมเสร็จแล้วพักสองวัน ก็จะเข้าสนามสอบเลยนี่คล้ายๆว่า วิชาการต่างๆยังร้อนอยู่ ความจำอะไรต่างๆยังดีอยู่ อันนี้ก็จะทำให้เราทำข้อสอบได้ดี แต่สำหรับบางรูปที่ ไม่ได้เรียนมาตลอดปีก็จะ มีความรู้สึกว่าการขยับวันสอบออกไป ก็จะเป็นผลดีสำหรับตัวเอง เพื่อที่จะได้ไปทบทวนที่ยัง ดูหนังสือไม่ไม่ครอบคลุมไม่อะไรต่าง ยังไงก็แล้วแต่ ท่านจะสอบ ตาม กำหนดการปกติก็ตามขยับก็ตาม เราเป็นนักเรียนอาชีพ ก็ต้อง ทำหน้าที่ให้ได้ เพราะว่าเราอย่าลืมว่าเรามาครั้งนี้คล้ายๆว่า เราเป็นความหวังก้อนสุดท้ายของสำนักเรียน ของวัด การต่อสู้ต่างๆมันมีหมด แม้แต่ว่าเป็นชาวบ้านก็ตาม เป็นพระเป็นเด็กก็ตามเป็นครูบาอาจารย์ก็ตามแม้แต่ผมก็ตามสมัยก่อนเป็นพระเป็นนักเรียน ก็ไม่นึกว่าตัวเองจะจะได้เป็นประโยคเก้าแต่ก็หวังจะเป็นประโยคเก้า สาธุ จบประโยคเก้ามาต้องใช้ได้เลย ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นประโยคเก้าเดินตกงานไปอะไรต่างไม่ใช่เราเป็นประโยคก็ขอสอนรองวิชา สอนสามรูปสอบได้สองรูปถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะ
ก็รู้สึกว่าการที่เราต้องอ่านหนังสือ โดยที่ไม่รู้วันสอบก็เหมือนเราออกทะเลแล้วไม่เห็นฝั่ง แต่ก็ใช่ว่าจะไม่เห็นฝั่งเสมอไปนะครับถ้าเราได้ทำความเพียรไปเรื่อยๆเหมือนพระมหาชนก ที่ทำความเพียรอยู่กลางมหาสมุทรถึงเจ็ดวัน ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับเมื่อเรายังไม่ได้รู้วันสอบ แต่ว่าเรายังทำความเพียรต่อไปนั้น ผมก็เชื่อว่า ทุกๆรูปที่เข้าการอบรม บ่มความรู้ณวัดสร้อยทองและทั่วประเทศนะครับจะทำให้ ความรู้นั้นหนาแน่นแน่นหนาขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงเมื่อกระทั่งวันสอบนั้นก็จะทำให้เราทำข้อสอบได้อย่างง่ายดายนะครับ
ถึงแม้ว่า จะเลื่อนกำหนดสอบออกไป ก็ระยะเวลาที่เหลือ ก็ได้ดูเตรียมตัวดูหนังสือมากขึ้น เป็นกำไรได้เก็บเกี่ยว การดูหนังสือได้เยอะขึ้นมากขึ้น ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนที่จะเข้าสอบทุกรูปนะครับ อย่าทิ้งตำราหมั่นทบทวนไว้เรื่อยๆ
ปีนี้ก็ผมชั้นประโยคปฐหกปีนี้ก็เป็นปีที่สองครับปีที่แล้วตก ก็รู้ว่าตกเพราะอะไรก็อาจจะเป็นเพราะความผิดพลาดส่วนตัวหรือว่ายังไง แต่ก็ ก็จะขอให้กำลังใจเพื่อนสหธรรมิกทุกๆรูปทุกๆท่านนะครับ อาจจะเป็นทั้งฆราวาสหรือทั้งเป็นพระภิกษุสามเณรบรรพชิตนะครับ ยังไงก็ขอให้มีความตั้งใจแล้วขอขอให้ รักษาจิตรักษาใจให้ดีก็แล้วกันครับเพราะว่าการศึกษาพระบาลีเรานี่ไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะศึกษาได้ ต้องใช้ความเพียรวิริยะความภาคเพียรอุตสาหะอย่างมาก ก็ถึงจะไม่มีกำหนดสอบครับแต่ก็ ขอให้ทำความเพียรต่อไปครับเหมือนกับพระมหาชนก ที่ถึงท่านจะไม่เห็นฝั่งแต่ท่านก็ยังพยายามที่จะว่ายไป
เป้าหมายสูงสุดคือทุกรูปเป็นประโยคเก้าและขอทุกรูปประสบความสำเร็จทุกอย่างดังที่ปรารถนาทุกทุกรูปเทอญ และขอ ขอปิดการอบรมปีการศึกษาหนึ่งร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่แต่วันนี้ต้นไปนะเดี๋ยวต่อไปนิมนต์ลุกขึ้นไหว้พระพร้อมๆกัน